สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่กับผม gongza ครับในเกม Overwatch 2 อีกแล้ว วันนี้มาพูดถึง patch ใหม่ล่าสุดครับกับ Lifeweaver ที่มีการปรับให้เล่นได้ง่ายขึ้นแล้ว จริงหรือเปล่าไปลองเล่นกันดู โอเคก่อนไม่ลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม มาครับผมสำหรับ Lifeweaver นะ ครับก็เป็นหนึ่งตัวที่
Spend every moment
เกริ่นก่อนนะครับ
growing into who you truly are.
patch ที่แล้วค่อนข้างเล่นยากนะครับก็ทางผู้พัฒนาก็ได้บอกแล้วว่าเออมันมัน control ลำบากก็เลยปรับให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะมาดูว่ามีอะไรปรับบ้างนะครับอย่างแรกเลยเราจะเห็นเลยว่าสกิลตอนนี้ของ Lifeweaver ทางด้านขวาเนี่ยเหลือแค่สามอันแล้วซึ่งปกติมันจะมีอยู่สี่อันใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้นะครับอ่ะในส่วนของสกิล Dash นะครับเป็น space bar สองทีอ่าแบบที่ผมไปลอง
Irrepressible.
test มาเลยนะครับสกิล Left Shift Pedal Platform เป็นการโยนแพลตฟอร์ม ไปจากปกติจะเป็นคลิกขวาตอนนี้เป็น
The air calls.
Left Shift แล้วโดยจะทำลายได้โดยการกด Left Shift อีกหนึ่งครั้งก็คือพังเลยนะครับไม่ใช่กด F แล้วอืมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีขึ้น E Life Grip ยังเหมือนเดิมคลิกซ้ายสังเกตว่ากระสุนเพิ่มขึ้นแล้วเป็นยี่สิบนัดนะครับเยอะขึ้นนะแต่ว่าฮิลทีละอ๋อฮิลทีหนึ่งนะเพราะเมื่อกี้มันมันหายไปสองอันวะ <laughs> เออแล้วก็คลิกขวาเป็นปืนเลยนะคลิกซ้ายเป็นฮิลคลิกขวาเป็นปืนนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของระยะ cooldown จากปกติเนี่ย patch ที่แล้วจะเป็น หนึ่งจุดห้า วิสมมติว่าเราฮิลไปแล้ว หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยคลิกขวาก็จะ cooldown เอ้ยก็จะ reload ให้เลยแต่ว่านั้นต้องเป็น สองจุดห้า วิครับก็คือเหมือนจะยิงหมดแล้วก็
Don't feel bad.
รู้สึกว่าจะยังไม่
I don't.
ไม่ทันปะเออเป็น
A touch of regret.
สองจุดห้า วิแหละเออเมื่อไม่ใช้อาวุธนะครับก็ระยะเวลาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งวินะครับจากปกติสองจาก หนึ่งจุดห้า เป็น สองจุดห้า ก็ถือว่าไม่ต่อเนื่องเหมือนเดิมแต่ก็ดีขึ้นตรงที่ว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนอาวุธละอืมก็โอเคขึ้นโดยส่วนตัวนะแล้วก็ตอนฮิลนะครับจะเริ่มช้าลงเมื่อผ่านไปหนึ่งวินาทีนะคือ สมมติว่า
Some healing?
ตอนที่เรากดเต็มปุ๊บเนี่ยก่อนจะหนึ่งวิเนี่ยจะยังไม่ช้านะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีทำให้ตัวละครนี้อาจจะได้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้นคือชาร์จเต็มแล้วอย่างน้อยก็ฮิลแล้วยังไปต่อได้ไม่ได้แบบปกติคือชาร์จเต็มปุ๊บช้าเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีนิดนึงนะครับที่ปรับมาให้มันคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของสกิลคลิกขวานะครับ Thorn Volley เนี่ยก็จะปรับรูปแบบการสุ่มการกระจายของกระสุนนะครับให้แคบลงนะครับเป็นหนึ่งในสองของของกระสุนต่อนัดที่ยิงออกไปในตอนนี้ยิงแล้วก็จะใกล้เป้าเล็งมากขึ้นก็คือเหมือนว่ากระสุนจะกระจายน้อยลงมาเออยิงแล้วรู้เลยว่ามันกระจายน้อยลงพอสมควรนะก็คืออยู่ในเป้ามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือลดขนาดกระสุนลงจาก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แต่กระสุนก็เล็กลงด้วยนะครับอืมเล็กลงแต่ว่ากระจายน้อยลงใช่ไหมเท่าที่ผมเข้าใจนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Lifeweaver ที่มีการปรับไปแล้วก็
Better?
Ultimate นะครับ Ultimate ก็มีการปรับเหมือนกัน Tree of Life
Life protects life.
กดใช้ปุ๊บ เลือดตอนนี้จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วจะปกติ หนึ่งพัน นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็เพิ่มการฮิลต่อครั้งจากของต้นไม้นะครับจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าฮิลแรงขึ้นพอสมควรเลยจากปกติกดใช้ปุ๊บมันฮิลหนึ่งร้อยใช่ป่ะ แล้วก็มีเพิ่มอีกจาก
The tree is fallen.
ห้าสิบจากปกติเป็นทีละ
Take care.
ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่า Ultimate มีประโยชน์มากขึ้นพอสมควร เลยสำหรับ Lifeweaver นะ
A touch of regret.
เออเราลองไปเล่นกันดูไหมว่าจะ เก่งขึ้นขนาดไหนเออเพราะปกติ Lifeweaver เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าเล่นยากนิดนึงแล้วก็ การ control ที่อาจจะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าง่ายขึ้นแล้วไปลองเล่นดูแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับเออใครที่ไม่ถนัดแบบนี้ก็สามารถไปปรับกลับกันได้นะครับผมส่วน Player Platform ก็สามารถให้ไปกด F เหมือนเดิมก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยไปปรับกันได้นะนี่ซึ่งคิดว่าการปรับน่าจะเป็นหน้านี้นะครับเนี่ย control แล้วก็เลือกฮีโร่แล้วก็ปรับตามนี้นะอันนี้ใครอยากจะปรับเป็นเหมือนเดิม หรือว่าอะไรต่างๆก็สามารถปรับได้นะครับแล้วแต่สะดวก แต่สำหรับผม แบบนี้ก็ถือว่าง่ายขึ้นเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูว่ามันจะง่ายขึ้นขนาดไหนนะครับสำหรับ Lifeweaver นะมาครับผมเข้าเกมมาแล้วสำหรับ
Truly are.
Lifeweaver นะมันก็ ก็ดู control ง่ายขึ้นไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเออก็ต้องมาลองดูนะอันนี้คือไม่ได้ปรับอะไรเลยนะจริงๆก็ถึงบอกครับสามารถไปปรับเอง ได้
I wish violence never solved anything.
ใครที่แบบไม่ถนัดไป ปรับปุ่มกลับมาเล่นแบบเดิม ก็ได้
It would make peace so much easier.
แต่เรื่อง ฮิวนี่ก็เป็นอะไรที่ดีที่มีฮิวเพิ่มขึ้นแต่ปกติมีสิบสองคล้ายๆอันนาในสมัยก่อนนะครับใครที่ทันอันนายุคแรกๆเลยนะรู้สึกว่าอันนายุคแรกจะมีกี่นัดวะแปดนัดปะ ไม่มั่นใจอ่ะแต่ยุคแรกๆคือน้อยมากหลักๆหน่วยอ่ะแล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาจนเป็นสิบสองนะครับเท่าที่ผมจำได้นะเออถ้าผมจำไม่ผิดนะสมัยก่อนอันนาฮิวน้อยมากนะทุกคน เออก็มีการปรับขึ้นมานะครับเนี่ยเหมือน Lifeweaver เลย นี่ผมข้อมูลผมผิดปะวะไม่ไม่ไม่น่าจะผิดเท่าที่ผมจำได้อ่ะถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ปรับให้ฮิวเพิ่มขึ้นมาถึง เอ่อแปดอันนะครับถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคฮะ ฮิวก่อนฮิวก่อนนั่นแหละ ยิงดีไหม ก็โอเคนะ อ่าโอ้โหเล่นง่ายขึ้นเลย <laughs> ไม่ต้องมานั่งกดหนึ่งสองเปลี่ยนละลูกกงลูกกิ้งไม่ต้อง เออ เอาเพื่อน แหละฮิวไปก่อนสวยมากสวยมากเพื่อนสวยมาก โอ้ยสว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 ยเฮ้ยโอเคนะโอเคนะแค่เรื่องสลับอาวุธนี่ก็ถือว่า ถือว่าง่ายแล้วอะปกตินี่เล่นเล่นทีต้องแบบนั่งกดหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ยซึ่งอันนี้ผมโอเคแต่อะ spacebar เนี่ยแหละครับ อาจจะมีข้อเสียตรงนี้เห็นไหมคือบางทีอะเราอาจจะกด spacebar รัวๆเว้ยแบบเมื่อกี้นะอยู่ดีผมกดกดแบบกดเงี้ยปุ๊บแล้วกดอีกทีนึงมันก็ spacebar ให้เลยซึ่งบางจังหวะบางทีเราไม่ได้อยากใช้เว้ยอาจจะ spam spacebar รัวๆซึ่งมันอาจจะ ดีหรือไม่ดีไหมก็แล้วแต่ นะอันนี้ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปคืออย่ากด spacebar รัวๆพอเล่นตัวละครตัวนี้นะครับการกด spacebar รัวๆทำให้ เราจะเสีย skill dash ไปเลยนะครับอืมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมานั่งปรับปรุงกันแล้วแล้วเขาไม่ออกกันมาหรอ <laughs> นะครับผมซึ่งอันนี้ตอนนี้ในส่วนของตัวใหม่เนี่ยลง rank ได้แล้วนะ ซึ่งจริงๆตอนแรกผมก็อยากจะลองไปลงกันนะแต่ว่า communication มันต้องสูงมากอะต้องต้องคุยตลอดนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ฮิวไม่ได้แรงมากอยู่แล้ว แล้ว ตายไหมน่ะ ไม่ตายให้ตบเลย แต่กระสุนมันรู้สึกเล็กลงจริงนะ เออโอโอถอยก่อนถอยก่อน
Can't have it getting worse.
ฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน รอดนะเพื่อน ดึงกลับมา
I have you.
อ่าเมื่อกี้โดนต่อยร่วงใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ อยู่ก่อน เมเทโอไตลงมาแล้วฮึบตัวถอยอ่าอย่างนี้ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย ฮึบโดดขึ้นมา สร้าง position ทำลายไป ฮิวมันเลยเพื่อนชีวิตป้องชีวิตอีกแล้ว แต่ก็คอนซูมอยู่ ไปเลยเพื่อนสวย ลงไปหนึ่ง โอเค เนี่ยแล้วก็ยิงยิงพอหมดแล้วก็กดยิงไป เพื่อให้กระสุนมา reload อืมก็เป็นอะไรที่ง่าย นะครับเนี่ยแต่เราต้องรอแป๊บนึง สองจุดห้า วินะถึงจะ reload reload ยังอ่า reload แล้วนะครับ ก็คือเน้นค่ามากก็ไม่ค่อยได้เพราะกระสุนมัน reload นาน นะครับ แต่สำหรับฮิวแป๊บเดียวแล้วมานี่เอ้ย ไม่ได้แต่ก็ผมก็ยังชอบความฮิวไกลของของเขานะถ้าเทียบกันอ่ะผมก็ยังชอบนะ คือเป็นตัวละครที่ฮิวค่อนข้างไกลมากนะ แต่ถ้าโดน damage หนักๆเนี่ยอันนี้ข้อเสียคือฮิวไม่ทัน <laughs> ฮิวเพื่อนเนี่ยโอ้ก็ฮิวต่อเนื่องเยอะขึ้นมากบ๊อบไปแล้วด้วย เออเรียบร้อย อ้าวเพื่อนมีคนล่วงเหรอ ยิงมาให้ยิงมายิงมา เออรู้สึกว่าเล่นเล่นได้คล่องตัวมากเลยอ่ะ เออ left shift ก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิมมันไม่มีจังหวะใช้ไงมันไม่ได้มันไม่ได้บุกไม่ได้อะไรนะ <laughs> เราแค่ป้องกันนะ ถ้าขึ้นก็คือเอาไปใช้ขึ้น high ground มากกว่า แต่ฮิวต่อเนื่องนี้ฮะกระสุนแทบไม่หมดเลยอ่ะไม่มีคำว่ากระสุนหมดฮะกระสุนฮิวเนี่ย แต่คุณก็คือเล่นสลับไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอุ้ย เนี่ยกด โอโอ อะ ไม่ทัน โดนไปเมื่อกี้จะกด left shift แล้วเมื่อกี้ แล้วกดเวลาสองทีอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งปรับกันอีกนะครับเพราะว่าที่ผมบอกอ่ะมันอาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แม้ว่า spacebar รู้สึกเฮ้ย spacebar สองทีมันใช้ได้ง่ายใช่ครับมันใช้ได้ง่ายจริงแต่ว่าในบางจังหวะแบบเราต้องกดสองทีเข้าใจปะกับกด shift ทีเดียวเลยอ่ะมันก็ กดสองทีมันใช้เวลามากกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้คือหลักง่ายๆเลย ต่อให้ยังไงกดสองทีก็ใช้เวลามากกว่าอยู่แล้ว นะครับ <laughs> โดนยิงอีก ใช่ไหมอันนี้ผมบอก มันก็อาจจะไม่ไวเท่ากด left shift อยู่แล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะถ้ากด left shift ไปปุ๊บไปเลยแต่กดบ้าต้องหนึ่งสองถึงจะไปใช่ไหมเออ โอ้เจ้าบ้าว้าว ดาก็คอนซูมอยู่ ควร ultimate ให้เพื่อนไหม ยื้อยื้อ point ก่อน ยื้อ point เพื่อนก่อนนั่นแหละอ้าวแล้วเพื่อนติด เพื่อนเพื่อนติดเพื่อนติด ultimate <laughs> โอเค Open Adam ฮิวก่อน สวยเพื่อนลุยมัน นั่นแหละยิงมันนั่นแหละยิงมันนั่นแหละเพื่อนสวยมาก เออ จะฮิวจะฮิวเพื่อนโอเค เอาเพื่อนเอามัน เออ <laughs> เมื่อกี้เพื่อนเราเศร้าเลย เรียบร้อยอ้าวชนะอะไรวะ เออ <laughs> ultimate ติดเพื่อน ก็ ultimate อีกอย่างหนึ่งของ Lifeweaver ก็เป็น ultimate ที่ต้องแบบใช้ที่ดีฮิวไป สี่พันเก้าร้อย ก็โอเคใช้ได้ นะครับอืม สุดยอดสุดยอดไปลุยกันต่อสักเกมนึงมา มาลุยกันต่ออ้าวให้เราเข้ามาแบบชนะด้วยนะอ้าวทำไมเขาออกวะ โอเคมา จริงๆรู้สึกว่าเล่นเล่นลื่นขึ้นพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงในส่วนของหลักคือสกิล dash นี่แหละที่อาจจะรู้สึกไม่ชินเท่าไหร่แล้วก็ใช้ยากนิดนึงนะครับ พอเล่นจริงๆอ่ะมันมัน control ยากกว่าอยู่แล้วไม่เหมือนตอนเล่นแบบ ฝึกอ่ะคือฝึกมันมันกดตอนไหนก็ได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเล่นจริงๆบางทีบางจังหวะคือเรากระโดดกระโดดแบบสแปมอ่ะเพื่อจะหนีอ่ะเข้าใจป่ะ เออก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะมันไม่เหมือนกัน เหมือนตอนผมเล่นกับ bot อ่ะ <laughs> feel เดียวกันโอเคเปิดพิวไป ไปไม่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 อ้าวอ้าวโดนดูดโดนดูดโดนดูด ไปฮะ เย้ย ดึงกลับมาก่อน อ่าเนี่ย spacebar เห็นไหมมันก็ อย่าง spacebar ผมว่าน่าจะมีปัญหาสุดแล้วถ้าถ้าเทียบกันนะ ใช้แบบเดิมอาจจะสะดวกกว่านะครับแต่เรื่องคลิกซ้ายคลิกขวาอันนี้โอเคอ่ะเพื่อนออกไปแล้ว
กันนักนะ เอ๊ะ หรือเราโง่เอง
เออเราโง่เองโอเคเลยนะครับอ่ะสำหรับผมผมคิดว่าตรงเนี้ยอาจจะง่ายกว่า ถ้าเทียบกัน นะฮะเรามาตาวะ
ล่องไปกับสายลม
เล่นดีหน่อยเล่นหน่อยเออบอกตัวเอง ไป ปั๊บ ไหวเพื่อนสวยอยู่ ฮิวก่อน นั่นแหละ ฮิวไป ฮิวไปนั่นแหละเพื่อน อี เอ็ม พี ไปแล้วด้วยสวยมาก สวยสวยสวยนั่นแหละฮิว bye bye เพื่อนไม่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 ดึงไม่ดึง Hammer Down เปล่า อ่ะอ่ะแล้วผมลืมกดสแปมอ่ะเห็นไหม ค่อยๆปรับค่อยๆปรับเมื่อกี้ไปกด left shift เฉยเลย เออเมื่อกี้จริงๆถ้าเรา dash อ่ะอาจจะรอดครับนั่นแหละฮะ <laughs> เพื่อนชุบเพื่อนชุบเออก็ค่อยปรับไปค่อยๆปรับไปแต่ถามเรื่องง่ายไอ้คลิกซ้ายคลิกขวาแหละผมว่าจริงๆ skill อ่ะมันปรับกันได้เว้ยแต่คลิกซ้ายคลิกขวาแหละคือสิ่งที่สำคัญสุด โอเคครับฮิว อุ้ย แล้ว Hammer Down ตรงนั้นโอ้โหไม่รอดดิครับอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ เมสู้เลย อึ๊บเมดก่อน โอ้โอ้โดนทุกอย่างไม่เป็นไรเรามีฮิวโอ้มันฮิวไม่ติดแล้วน่ะ โล่มันไอ้ฮิวอยู่ฮิวอยู่เออน่ะสู้ได้อยู่ เพื่อนเอาเพื่อนอยู่ออกนอกฮิวอีก ไหวปะวะ <laughs> จริงๆ skill left shift skill skill dash เนี่ยเป็นปัญหาพอสมควรนะ เพราะว่า dash เพราะว่าการกระโดดอ่ะมันเหมือนแบบไม่รู้ดิเราอาจจะยังไม่ชินมั้งอืม โอเคโอเค กลับมาก่อนเพื่อนมันมาแล้วโอเค อุ้ยซัมมาตายป่ะ อู้ hammer what โอ้
Incredible.
เกินไปหรือเปล่า hammer down เลยเหรอ
The warmth of firelight.
โอเคโอเคไป ใช่พี่ก้องมาครับแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ตอบไม่ได้แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึง reload เนี่ยไม่ไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ ต้องฮิวต่อไปสักสักพักนึงอะ อี เอ็ม พี ได้ activate ไปแล้วดาก้อนมีคำมี โอ้ยใจเย็นเพื่อน ระมัตรา ฮิวยู ฮิวยู ซัฟเฟอร์ไปแล้ว สู้ได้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 เราฮิวแรงว่ะ โอเคเออรู้สึกกระสุนยิงง่ายขึ้น เย้ย ฮิวไปฮิวไปทำนึงจะตอบไม่ได้นะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวตายก่อนพิมพ์ตอบนะอย่าว่าผมยิงกันนะถ้ามาดู <laughs> ตอบไม่ได้จริง ฟาราครับ เอฮิว ทัฟเฟอร์ไปแล้ว สวัสดีเพื่อน ไม่ได้นี่ไม่ได้ ไม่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 ดึงมาก่อน spacebar แล้วผมไปกด left shift ทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะขึ้นข้างบนเพื่อนข้างบนเออไปเล่นข้างบนไปนั่นแหละ เสียจังหวะเสียจังหวะเสียจังหวะ ultimate โอเคฮิวเลยครับ ไม่เอาเพื่อน สวัสดีครับ สวย สวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยผมว่าโอเคนะ left shift ก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิม มันไม่ได้จังหวะไงเพราะว่าเพื่อนเราเป็นตัวไม่ได้ต้องขึ้น high ground ครับไม่จำเป็น ยิงไปครับยิงไป ตายตายน่าจะเรียบร้อยล่ะ แล้วก็มีคำมี โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาให้หมดก่อนผมว่าทำเฮ้ยมีคนเข้าเหรอ เย้ยขึ้นก่อนอึ๊บ ว่าไงเพื่อน ไปไหน hammer down อยู่แล้ว อี เอ็ม พี activated คิดในรัฐเอาเราเพื่อนไปอยู่นู้น ยังพิมพ์ไม่ได้ ก็มาดิครับเออ ได้ปะได้นะ ใช่ครับอ่าตอบไป ใช่ครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปต่อ <laughs> โอเค ก็รู้สึกว่าเล่นได้สนุกขึ้นนะครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ นะครับโอเคใช้ได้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 ถือว่าใช้ได้ครับโอเคผมก็มาเนี้ยกันครับสำหรับ Lifeweaver นะก็ลองเล่นดูแล้วรู้สึกว่าโอเคถือว่าเล่นได้สนุกมากขึ้นแม้ว่าแพลตฟอร์มอาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่าอ่ะมันไม่มีตัวละครที่คือแพลตฟอร์มเนี่ยหลักๆจะใช้ในส่วนของแบบอ่า communicate ทั้งทีมเนาะบอกทั้งทีมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันนะเราใช้อะไรอย่างนี้แต่ถ้าแบบเราเล่นโซโล่หรือเราเล่นแบบ quick play ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วต้องบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้สำหรับแบบอ่ะถ้าอยากมีแบบแคสซิดี้มีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องขึ้น high ground มี Widowmaker อะไรอย่างเงี้ยมีแอชอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ใช้แต่เมื่อกี้รอบที่แล้วเราไม่มีเนาะมีทั้งซัมบ้ามีเกนจิอะไรอย่างงี้ซึ่งมันก็ ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเออ <laughs> นะครับผมแล้วก็ถึงใช้ก็เพื่ออาจจะไม่ขึ้นด้วยซ้ำนะต้องบอกจุดอะไรอย่างงี้เอาโอเควันนี้มานี้แล้วกันสำหรับ Lifeweaver ครับโดยส่วนตัวคิดว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมานั่งปรับปรับ skill กันใหม่พอสมควร นะครับก็ลองเล่นกันดูครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ